สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุขคนที่เก่าครับพี่น้อง ตักศิลาสารคามสวนข่าเกษตรแดงใหญ่ครับพี่น้อง สวนข่าเกษตรแดงใหญ่จำหน่ายสายพันธุ์นะครับพี่น้องถ้าพี่น้องสนใจอยากได้สายพันธุ์เอาไปปลูกนะครับพี่น้องเอาไปปลูก ก็คือ สามสิบหลุมปลูก หนึ่งพัน บาทครับสามสิบหลุมปลูก หนึ่งพัน บาทเก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องเก็บเงินปลายทางครับ อันนี้ก็คือเขาสิแยกเป็นหลุมคัดเป็นหลุมปลูกนะครับคัดเป็นหลุมปลูกให้แล้วหลุมหนึ่งหลุมหนึ่งก็จะมีอยู่สองลำสามลำก็แล้วแต่เงาสี่ลำก็มีครับแล้วแต่เงาแต่แง่แล้วแต่รอยต่อของเขาครับคัดให้อย่างดีเลยครับพี่น้องถ้าเป็นลำเก่าลำแก่หรือว่าลำที่มันบ่สมบูรณ์ลำที่มันบ่ดีบ่งามสิก็สิบ่ให้นะครับพี่น้อง อ่าคัดอย่างดีล่างตัดหากให้เรียบร้อยนะครับตัดหากให้เรียบร้อยพร้อมลงหลุมปลูกนะครับพี่น้อง มีแล้วนะครับสวนใหม่เปิดใหม่มีแล้วครับพี่น้องครับก็คือสวนสวนนี้แหละครับสวนที่เราเปิดใหม่แล้วครบกับหนึ่งปีแล้วครับอันนี้ก็คือครบหนึ่งปีแล้วพร้อมที่จะ ขยายพันธุ์ได้แล้วครับพี่น้อง งามครับพี่น้องเบิ่งไปโอ้ยเขียวสดงาม บ่มีใบเหลืองบ่มีลำเหลืองจักลำครับพี่น้อง นี่ครับอันนี้ครับพี่น้องสังเกตครับนี่นี่ครับคือหลุมปลูกครับ นี่หลุมปลูกแต่ละหลุมจะเป็นแบบนี้ครับพี่น้องแต่ละหลุมอันนี้ยังบ่ทันได้ตัดหากนะครับพี่น้องถ้าตัดหากหรือว่าแต่งหากให้เรียบร้อยแล้วก็ ตัดหากจักน้อยครับตัดหากจักน้อยถึงว่าสิปลูกอยู่ในสวนเจ้าของเองก็ช่างก็ต้องตัดหากที่เก่าครับพี่น้องเฮาขึ้นมาจากจากเงาจากกอแล้วก็มาคัดแยกครับตัดหากออกซะก่อนครับหากมันจังสิเดิน เวลาปลูกจังซี่ก็จะเอาลงหลุมลึกนะครับพี่น้องเอาข้อถ่วมหัวขาจักสิบเซนก็ได้ครับสิบเซนติเมตร อ่า สิบเซนติเมตรลำที่ติดไปนำจังซี่ก็บ่แม่นหยังนี่ก็เอาไปไว้จะเป็นพี่เลี้ยงเอาไว้เป็นพี่เลี้ยงเพื่อว่าพี่เลี้ยงนอนี่พี่เลี้ยงนอใหม่มันสิแตกขึ้นมาจังซี่ครับพอเวลานั้นมันสิเหี่ยวสิเฉาลงไป ของเขาเองพอมันแตกนอแตกหยังเริ่มแตกนอขึ้นมาแล้วก็สิเริ่มเหี่ยวเริ่มเฉาลงไปเรื่อยๆครับพี่น้อง พอมันแตกนอใหม่ขึ้นมาแล้วมันมันบ่แม่นว่าสิเสียบ่แม่นว่าสิแทงยอดแทงยอดแทงใบขึ้นมาอีกเด้ครับ ข่าเกษตรอย่างนี้สำคัญอยู่ที่หัวผมครับหัวมันสิมีตุ่มมีตาขึ้นมาครับพี่น้อง ครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับเด้อติดต่อเข้ามาได้ครับมีส่งส่งทั่วประเทศครับพี่น้องส่งทั่วประเทศจัดจำหน่ายส่งทั่วประเทศครับสามสิบหลุมปลูกครับ หนึ่งพัน บาทครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องว่าอยากได้หลายจังซี่ก็มีสิบห้าหลุมด้วยครับพี่น้องสิบห้าหลุมปลูกอ่าสิบห้าหลุมปลูกกับบวกห้าสิบบาทนะครับห้า ห้าร้อยห้าสิบบาทครับก็แค่นั้นพร้อมส่งนะครับพร้อมราคาส่งห้าร้อยห้าสิบครับ โทรเข้ามาติดต่อเข้ามาได้ครับพี่น้องศูนย์หกสามศูนย์สองสี่สี่หกห้าหนึ่งครับพี่น้อง ศูนย์หกสามศูนย์สองสี่สี่หกห้าหนึ่ง ครับ งามหลาย ครับยังอีกหลายเติบอยู่ได้ครับบ่แม่นเหลือหน่อยได้ซ้ำนี่ก็ได้ ครับ นี่ครับ เหลืออยู่ประมาณจักห้าสิบ หกสิบก่อได้อยู่ดอกครับ หกสิบก่อ ว่างระยะห่างกับว่างซ้ำที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับประมาณจักเมตรกว่าๆแต่ว่าถ้าพี่น้องมีที่จำกัดอีหลีก็ให้เมตรหนึ่งนะครับแต่ว่าอย่าอย่าให้ทีกว่านั้นอย่าให้ต่ำกว่านั้นครับค่าเกษตรอย่างไงถ้าเฮาให้ระยะห่างห่างเท่าใดยิ่งห่างยิ่งเอ่อลำใหญ่นอใหญ่คือจังเห็นนี่แหละครับพี่น้อง ระยะห่างกับเมตรกว่าๆกับเมตรยี่สิบ บ่บ่ห่างหลายดอกครับเมตรยี่สิบนี่ก็ถือว่า มาตรฐานแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับแต่ละลำแต่ละนอขึ้นมาสิครับ ค่าเกษตรแดงใหญ่นี่มันสิเน้นกินนอเด้อครับพี่น้องมันสิบ่มีเยื่อข้างในคือจังคาแนวอื่นบ่คือคาพื้นบ้านบ่เผ็ดเด้อครับ มันสิบ่เผ็ด ครับ อ่าเน้นกินนอก็หมายถึงว่าเฮาสิกินกับป่นกับแจ่วแต่ว่าใส่ต้มใส่แกงใส่หยังก็แล้วแต่ครับแซ่บหมดครับคันเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ถ้าจังซั่นก็บ่เอิ้นว่าข่าเกษตรดอกครับมันสิเป็นความพิเศษของเขา ลำใหญ่ลำยาว ครับคันสูงเต็มที่นี่สามเมตรพุ่นเด้ครับข่าเกษตรนี่ครับ สูงเต็มที่คือสามเมตร ข่าเกษตรแดงใหญ่ กล่องหนึ่งคันบรรจุใส่กล่องให้ส่งให้กับพี่กับน้องนี่ก็คือเก็บเงินปลายทางเลยครับเด้อมีเก็บปลายทางบ่ต้องโอนครับได้รับของก็จังจ่ายให้กับพัสดุเขาสิเรียกเก็บต่อครับพี่น้องกล่องละพันบาทครับเก็บปลายทางส่งได้ทั่วประเทศเด้อครับส่งได้ทั่วประเทศ ขอแต่ว่าให้อยู่ในประเทศไทยเฮาส่งได้หมดครับ ค่านี่ ถ้าเอาไปแล้วก็แช่น้ำไว้จักอ่าสามสิบนาทีก็ได้ครับถ้าเอาไปแล้วฮอดเฮียนฮอดมือพี่น้องแช่น้ำไว้จักสามสิบนาทีก็ลงหลุมปลูกเลยครับ บ่ต้องไปเฮ็ดหยังยากครับ บ่ต้องไปเฮ็ดหยังยากให้รากมันขึ้นโตซะก่อนครับให้มันความชื้นมันขึ้นโตมาซะก่อนแล้วก็ลงปลูกอ่าปลูกเลยครับประมาณสามมื้อก็ติดแล้วครับอ่าถ้าค่าได้แบบนี้ครับพี่น้องสามมื้อติด ครับแทงหน่อขึ้นมาประมาณจักสิบกว่ามื้อก็แทงหน่อขึ้นมาใหม่ๆเลยครับบัดนี้ ข่าเกษตรอย่างใหญ่ซุมนี้ก็ ข่าเกษตรอย่างใหญ่แม่นเฮาสิเอาไปปลูกไว้กับหม้องใดก็แล้วแต่ครับสิบ่กลายพันธุ์เด้อ ก็สิเป็นข่าเกษตรคือเก่าครับพี่น้องปลูกใส่กับข่าหยังก็แล้วแต่ครับสิบ่กลายพันธุ์ก็ยังคงความเป็นข่าเกษตรอย่างใหญ่คือเก่า ครับพี่น้อง การบำรุงรักษาก็ง่ายๆครับพี่น้องก็เพียงแต่ว่าให้น้ำสำคัญคือกับน้ำแหละครับพี่น้องอย่าให้แห้งหลายถ้าแห้งหลายมันก็บ่ตายหรอกครับเพียงแต่ว่ามันสิบ่แตกหน่อเอ่อมันก็สิแห้งโพด แต่ว่าก็ไคแหน่อยู่ดอกครับคันมันใกล้สิเข้าหน้าฝนแล้วเข้าหน้าฝนแล้วก็สำบายอยู่ดอกสำบายหยังว่าที่มันเฮาก็สิบ่ได้รดน้ำแต่ว่าก็สิลำบากแหน่จักหน่อยคันหม้องใดเป็นแอ่งสิครับอย่าให้มันเป็นแอ่งเด้อครับเด้อให้มีหม้องทางน้ำออกอย่าให้ขังน้ำถ้าขังน้ำก็เกิดปัญหาอีกแล้วครับบัดนี้ มันสิบ่แตกหน่อมันบ่ตายดอกเพียงแต่ว่ามันสิบ่แตกหน่อมันสิหน่อสิบ่หลายเอ่อบ่บ่คือเฮาต้องการครับคือว่าปลูกข่าเนี่ยเฮาก็ให้มันแตกหน่อก่อใหญ่ไวๆครับพี่น้อง ให้หน่อหลายๆครับเฮาสับหน่อขายหน่อกินมื้อนี้แหละครับพี่น้องปลูกสามสิบหลุมกล่องนึงนี่ก็โอ้ยกินบ่หวาดบ่ไหวแหละครับพี่น้อง ได้แบ่งให้กับพี่กับน้อง ครับแบ่งให้ พี่น้องคือเก่ากินบ่หวาดบ่ไหวดอกครับกอนึงก็บ่แม่นได้น้อยเด้ครับกอแต่ละกอเบิ่งดูครับ ผมสินับไปเบิ่งนี่ครับ อ่าซ้ำนี่ก็บ่ทันได้แก่เด้อครับเนี่ย นี่แต่ละนี่หน่อนี่ก็กำลังขึ้นมาหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด ครับ สิบเอ็ด กอเดียวที่เห็นเห็นที่นอพ่อเอานี่สิบเอ็ดนอ สิบเอ็ดนอสิบสองอันนี้ก็บ่ทันได้แก่เด้อครับสิบสองนอ อันนี้สองใบเท่านั้นเด้อครับนี่สิว่า ถ้าสามใบก็ยังอ่อนอยู่ครับแต่ว่าถ้าสี่ใบก็ปล่อยซะก่อนมันจะแก่เบิ่งดูครับนี่ นี่คือนอเอาเด้อครับนอกินเด้อนี่ครับบ่แม่นบ่บ่บ่ทันได้เป็นลำแก่เด้อครับ ซ้ำนี่คือนอกินสามใบนี่ครับพอดีครับ ลำบักใหญ่ครับ กันผู้เว้าโพดคือผมว่าลำซ้ำแข้งพุ่นล่ะครับ พุ่นล่ะครับเบิ่งเอาโลด ครับ เนี่ย กินว่างสองนอท้องสิบ่ไข่พุ่นบอกผมว่า ข่าเกษตรแดงใหญ่นี่บุ้ยพุ่นล่ะครับ เป็นตะปลูกไว้กินเด้อครับพี่น้องเป็นตะปลูกไว้กินเป็นเป็นถึงว่าพี่น้องสิบ่กินก็สร้างครับกันคันเอาไปหน่อยจังสิอยากได้เป็นเป็นพันธุ์ อ่าปลูกไว้ถ้าเอาแนวจังสิเอาจักกล่องนึงจังสิก็พอแล้วเด้อครับบ่ต้องเอาหลายครับ ปลูกไว้ถ้าเอาเป็นแนว เอ่อปลูกไว้จักสี่เดือนห้าเดือนจังสิเฮาก็เอาของเฮาล่ะครับขยายต่อไปอีกเอ่อบ่แม่นว่าสิได้ซื้อลำลีลำไรเด้อครับเฮาเอาไปเที่ยเดียวแล้วก็แล้วเลยครับพี่น้อง บ่ได้ซื้อดู ถ้าเฮาซื้อเที่ยนึงแล้วเฮาเอาของเฮาล่ะครับปลูก ต่อไปเฮาก็สิเอาของเฮาล่ะครับขายอย่างเดียวบัดนี้ครับ ขายอย่างเดียว บ่ได้ซื้อเพิ่นมีแต่ขายอย่างเดียวครับ บ่ว่าสิเป็นพันธุ์บ่ว่าสิเป็นหน่อ ถ้าอันใดเฮาสิจงไว้ถ้าเป็นพันธุ์พันธุ์ไว้ถ้าปลูกหรือว่าพันธุ์ไว้ถ้าขายจังซี่เฮาก็อย่าไปสับหน่อ ถ้าสับหน่อแล้วมันสิเป็นคอนลอนแคนแลนมันสิมีตำหนิครับพี่น้องมีตำหนิเวลาเฮาไปปลูกแล้วมันก็สิบ่งาม แตกทางแตกมันก็สิน่านแตกหน่อกับน่านก่อใหญ่น่านเจริญอ่าน่านเติบโตครับถ้าเฮาสับหน่อมันแล้ว อันใดเฮาเอาไปปลูกเฮาก็อย่าไปสับหน่อถ้าเฮาอันใดเฮาสับหน่อแล้วเฮาก็สับไปเลยครับ สับไปเลยคันอันใดเฮาสับแล้วก็ใดเฮาสับแล้วครับ สุดยอดแห่งความงามเลยแหละครับนี่ นี่แหละครับคือพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่ครับอยากให้พี่น้องเอาไปปลูกเด้ครับพี่น้องอยากให้พี่น้องเอาไปปลูก อยากให้เอาไปเอาไปเป็น นอเป็นแนวน้ำกันครับพี่น้องอยากให้แบ่งปันให้กับพี่กับน้องเอาไปขยายไปหลายๆครับ อ่าผมเข้าใจว่าข่าเกษตรอย่างเงี้ยยังบ่ทันได้มีหลายเด้ครับพี่น้องบางอำเภอบ่ทันได้มีบางจังหวัดฮอดบ่ทันได้มีจ้อยครับ ข่าเกษตรนะครับ แต่ว่าเป็นข่าข่านี่มันเป็นข่าพี่น้องต้องตลาดต้องการหลายเนาะครับพี่น้องตลาดเพิ่นต้องการหลาย ข่าเกษตรนี่ครับ ส่วนมากก็สิมีแต่ข่าพื้นบ้านข่าตาแดงซื่อๆข่าเกษตรยังบ่ทันได้มีครับพี่น้อง คือจังว่าล่ะครับพี่น้องสนใจก็โทรเข้ามาครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง สี่ สี่ หก ห้า หนึ่ง